เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
ปัจจุบันรัฐบาลขับเคลื่อนนโยบายสาธารณสุข 30 บาทรักษาทุกที่และฟอกไตฟรีทุกแห่งอย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นให้คนไทยในทุกสิทธิ์เข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยเฉพาะสำหรับการบำบัดทดแทนไตด้วยเครื่องไตเทียม ซึ่งเป็นหนึ่งในบริการทางการแพทย์ที่มีค่าใช้จ่ายสูง ก่อให้เกิดภาระแก่ประชาชน จนอาจทำให้ล้มละลายจากค่ารักษาพยาบาล ทั้งนี้สนับสนุนให้หน่วยบริการจากภาคเอกชน ที่ได้รับการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐาน เข้ามามีส่วนร่วมในการให้บริการ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวก ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และลดความแออัดในโรงพยาบาล นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังมีเป้าหมายในการดูแลผู้ป่วยไตทั้งระบบ ตั้งแต่การดูแลป้องกันไม่ให้เป็นโรคไต การชะลอภาวะไตเสื่อม ให้ผู้ป่วยมีทางเลือกในการบำบัดทดแทนไตที่เหมาะสม และขยายบริการปลูกถ่ายไต ซึ่งเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายอีกด้วย
การมีหน่วยบริการฟอกไตของเอกชนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยหรือว่าการเอาเอกชนเข้ามาให้บริการพี่น้องประชาชนในโรงพยาบาลรัฐต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีการช่วยเหลือประชาชนได้เป็นอย่างดี เพราะว่าโรงพยาบาลบางแห่งไม่มีศูนย์ฟอกไตเลย ทางรัฐบาลเนี่ยก็มีนโยบายเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระ เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าพี่น้องสื่อมวลชนไปดูโรงพยาบาลต่างจังหวัดจะมีการแออัดจะมีการรอกันนาน ถ้ามันมีการกระจายการฟอกไตได้ให้ทั่วถึงก็จะช่วยตรงนี้ได้เยอะ
ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้สั่งการทางสสจ.ทุกจังหวัดให้ความรู้แล้วก็ให้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ในเรื่องรับสิทธิ์ฟอกไตฟรีนะคะการแนะนำหรือว่ามีการประกาศหรือว่าเป็นการที่นำเสนอว่าต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ
จากที่เราลงมาดูตรงนี้นะครับ และได้ขึ้นไปดูในสถานที่ให้บริการล้างไต บวกกับระบบต่างๆเนี่ยก็อยู่ในระดับที่มีมาตรฐาน ได้มีการสอบถามผู้ป่วยที่มารับบริการว่าได้มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือไม่ ก็พบว่าไม่มีการถูกเรียกเก็บทั้งในส่วนของสิทธิบัตรทอง แล้วก็สิทธิอื่นๆด้วย อันนี้ก็ดำเนินการได้ดีตามมาตรฐาน ก็อย่างน้อยเป็นเรื่องการลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนที่อาจจะมี ส่วนที่จะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องเรียนว่าหลักสำคัญก็จะเป็นไปตามนโยบาย คือจะมีการเพิ่มในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการเปลี่ยนไตเปลี่ยนอวัยวะเป็นส่วนที่จะเพิ่มขึ้น โดยที่เป็นนโยบายรัฐมนตรี ส่วนเรื่องคุณภาพบริการเนี่ยก็จะกำลังให้ทีมต่างๆ ไปดูนะครับว่าอาจจะยกระดับคุณภาพอย่างไร ก็จะเป็นเรื่องของการลงไปทำความเข้าใจกันหน่วย ให้เน้นย้ำในเรื่องการไม่เก็บค่าใช้จ่ายจากผู้ป่วยก่อน
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ